โห
เป็นไงอ้อ
ของเยอะมากค่ะ
ไปในตลาดไฟฉายส่องป่ะ
ใช่มัน
แล้วถูกเขาส่องหรือเปล่า
<laughs> หนูไม่รู้ว่าใครส่องหนูหรือเปล่าต่างคนต่างเลือกของของเยอะมากเลยค่ะคุณอา
อืม
เยอะมากมีหลายมุมมีหลายอย่างบางคนก็แบบว่ามีของมือหนึ่งเอ่ยมือสองเอ่ยของเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างที่คุณอาบอกอะค่ะแล้วก็มี
เราเห็นเห็นมีเขาบอกว่ามันมีมากกว่าที่
ใช่
ไปนั่งข้างทางมันมีเป็น
มีอีกค่ะ มีคลองถมเซ็นเตอร์ค่ะที่แบบติดแอร์ตรงนั้นหนูก็เลยแบบโอ้พอเริ่มร้อนๆก็ไปมุมนั้นหน่อย <laughs> ใช่ค่ะก็ถือว่าสนุกดีแล้วของให้เลือกเยอะดี
โอ้ สบาย ก็เข้าไปนั่นเลยนะ
แบบบางคนเขาก็แบบไปซ่อมโทรศัพท์ยังมีเลยนะคะ
โอ้ใช่
เนี่ยค่ะ
ก็แสดงว่าหนูอ้อม
ค่ะ
ก็ตอนนี้หนูอ้อเนี่ยประทานโทษไม่ใช่หนูอ้อมนะ
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
หนูอ้อเนี่ย ก็ได้มีประสบการณ์ตลาดยี่สิบห้านอถึงสามตลาดแล้ว
<laughs> ใช่
จะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่หนูอ้อจะเห็นว่าในกรุงเทพของบ้านเราเนี่ยยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจตอนกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ให้เราได้ระทึกใจ
ค่ะ ค่ะ ใช
ให้เราได้สนุกสนาน
่ สนุกมากค่ะ
เรื่องดีๆเหล่านี้นะครับของกลางคืนเนี่ยยังมีอีกมากมายไม่ใช่มีแค่ตลาดกลางคืนยี่สิบห้านอหรือว่าร้านอาหารกลางคืนยี่สิบห้านอเท่านั้นนะครับ รายการยี่สิบห้านอเนี่ยจะเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน
ค่ะ
ในระหว่างที่คุณผู้ชมนอนหลับ แต่เขายังมีชีวิตอื่นอีกมากมายเขายังตื่นอยู่
ค่ะ
แล้วก็ทำในสิ่งที่เรานึกไม่ถึง แต่ว่าสิ่งที่เรานึกไม่ถึงนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้
ค่ะ
และก็ให้ประสบการณ์ชีวิตแก่เรามาก สิ่งเหล่านี้นะครับเราจะนำเสนอไว้ในรายการ ยี่สิบห้านอ
ค่ะ
ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุก
ใช่แล้วค่ะ รายการนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ทาง SiamSport News TrueVision เก้าสิบห้า นะคะ และตอนนี้ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาใน Facebook ได้นะคะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash twenty five dot s s n นะคะ หรือว่า search คำว่า ยี่สิบห้า น รายการของเรา
ครับเราต้องการคำถาม
เจอเลย ค่ะ
จากท่านผู้ชม เราต้องการอยากจะรู้ว่าท่านผู้ชมชมรายการเราเราต้องการอะไรอยากรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในกลางคืนเราจะนำเสนอมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันในรายการนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกเที่ยงคืนเลยนะครับซึ่งเป็นเวลาที่คุณและเราจะได้ทำงานร่วมกัน
ค่ะ
อย่างมีความสุขและนึกไม่ถึงเลยนะครับว่าเออโลกเรานี้
ค่ะ
ยังมีอย่างนี้ด้วยนะครับพบกับเราใหม่นะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ